สวัสดีครับ พบกับรายการ Brain Bank ชุด National Geographic Special แหล่งสร้างสรรค์การเรียนรู้ที่ดีที่สุดมาพบคุณ พร้อมกับสารคดีชุดพิเศษที่เราคัดสรรมาโดยเฉพาะครับ ผมเชื่อว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา คุณผู้ชมคงได้เห็นถึงอิทธิฤทธิ์ของแมกมาหรือหินหลอมเหลวใต้เปลือกโลกอย่างชัดเจน มันขับเคลื่อนเปลือกโลก สร้างเทือกเขาและภูเขาไฟที่เดือดพล่านรอวันพวยพุ่ง จุดที่อันตรายที่สุดก็คือ รอยต่อแผ่นเปลือกโลก เพราะมันมักจะเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟ แต่บางที่ที่ไกลจากรอยต่อมากๆ กลับอันตรายไม่แพ้กัน ที่นั่นก็คือเกาะฮาวาย เกาะแสนสวยแห่งนี้ แท้จริงก็คือภูเขาไฟ
เมกาสึนามิ Megathrust earthquake และ supervolcano เราจึงกลับมาที่นี่ในฮาวาย ห่างไกลจากตะเข็บนรกของมหาสมุทรแปซิฟิก ที่เรียกกันว่าวงแหวนไฟ ที่ที่การปะทุของภูเขาไฟรุนแรงถึงขั้นหายนะ และแผ่นดินไหวสามารถฉีกโลกได้ กวาดเมืองและหอบคลื่นยักษ์เข้าฝั่ง ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นหมื่นๆ อะไรคือความลับของฮาวาย มันคือเปลือกของแมกมาจุดร้อน ที่พุ่งขึ้นจากส่วนลึกภายในแมนเทิลหลอมเหลวของโลก และได้ฝ่าทะลุเปลือกของเพลทยักษ์แปซิฟิกขึ้นมา มันได้สร้างแนวเกาะฮาวายอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมันมาถึงที่นี่ ข้างใต้บิ๊กไอแลนด์และโลอิฮี ภูเขาไฟทารกที่จะไม่โผล่พ้นพื้นผิวขึ้นมาอย่างน้อยๆอีก 50,000 ปี ชั้นลาวาที่แบนราบทับถมซ้อนกันชั้นแล้วชั้นเล่า ก่อเกิดภูเขาไฟทรงกลม ที่ก่อตัวขึ้นมาเองอย่างช้าๆจากพื้นทะเล ภูเขาไฟเหล่านี้เรียกว่าภูเขาไฟรูปโล่ตามสันฐานที่โค้งมน คติช้าๆได้พร้าเล่มงามของฮาวาย มาจากลาวาที่อ่อนนุ่ม ที่ปรากฏในสองรูปแบบ พาโฮยโฮยและอาอา พาโฮยโฮยเป็นธารลาวาวุ้นที่ดูราบเรียบ และเป็นส่วนใหญ่ของลาวาที่กระเด็นออกมาจากภูเขาไฟ อาอาเป็นธารลาวาก้อนที่ดูขรุขระ มีตำนานว่าลาวาอาอาได้ชื่อมาจากเสียงร้องตะโกนของคนเท้าเปล่า ขณะเดินข้ามพื้นผิวที่สากและแหลมคมของมัน มันเป็นแค่ตำนาน อาอาแปลว่าเต็มไปด้วยหินในภาษาฮาวาย ในความทรงจำมนุษย์ ลาวาของฮาวายเคยฆ่าชีวิตคนไปน้อยมาก อาจจะ5 คนในศตวรรษก่อน และเกือบ100 คนที่อยู่ผิดที่ผิดเวลาในศตวรรษที่ 17 เปรียบเทียบจำนวนกับภูเขาไฟในที่อื่นๆ 36,000 ศพโดยกรากะตัวในอินโดนีเซีย เสียงจากการระเบิดที่ดังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยได้ยิน 30,000 ศพในพาลายในแคริบเบียน อีกหลายหมื่นโดยวิสุเวียสและเอตนาในอิตาลี นี่คือจำนวนโดยตรงจากภูเขาไฟ นี่ยังไม่นับรวมถึงอีกหลายหมื่นศพ จากยุคที่มีภูเขาไฟใหญ่กว่า จนส่งผลต่ออากาศและทำลายพืชผลนานหลายปีหลังจากนั้น และทำไมบรรดาภูเขาไฟนามกระเดื่องในประวัติศาสตร์จึงได้ระเบิดขึ้นมาตูม ทำไมลูกนี้ถึงแตกต่างอย่างมหันต์จากลูกนี้หรือลูกนี้ และลูกนี้ เหล่านี้ที่ดูเหมือนภูเขาไฟของจริง และฆ่าชีวิตอย่างภูเขาไฟจริงๆพวกมันเป็นทรงกรวย มันพ่นควันกกตัวแล้วจากนั้นก็ระเบิด เชิญรับชมงานศิลปะของภูเขาไฟซับซ้อนหรืออีกชื่อหนึ่งว่าภูเขาไฟรูปกรวย ต่างจากภูเขาไฟรูปโลกของฮาวายที่แบนและกว้าง ภูเขาไฟซับซ้อนสูงชันและมีอานุภาพรุนแรง ความชันของพื้นลาดบ่งบอกพลังการทำลาย ภูเขาไฟซับซ้อนที่โด่งดังได้แก่ฟูจิในญี่ปุ่น โคโทพาคีในเอกวาดอร์ แชสตาและเลสเซนในแคลิฟอร์เนีย เซนต์เฮเลนและเรเนียในวอชิงตัน พินาทูโบในฟิลิปปินส์ คลังระเบิดธรรมชาติที่กำลังพ่นควัน เมื่อได้รับแรงดันเพิ่มขึ้นจากแมนโท ลาวาระเบิดกระจาย และส่งเปลือกอ่อนของขี้เถ้าเดือดลอยขึ้นบนท้องฟ้า และมีขึ้นก็ต้องมีลง การย้อนกลับที่น่ากลัวของขี้เถ้าเดือดสู่พื้นโลกเรียกว่าการหลั่งของภูเขาไฟ สิ่งที่พังทลายลงมาร้อนยิ่งกว่าเตาอบของคุณ และเคลื่อนที่เร็วพอๆกับรถไฟชินคันเซ็น มันคือสิ่งที่หยุดเวลาสำหรับชาวโรมันในปอมเปอี ที่ถูกกลบฝังโดยขี้เถ้าร้อนระหว่างหนีตาย มันคือสิ่งที่กลืนเมืองของญี่ปุ่น หลังฆ่าชีวิตนักภูเขาไฟวิทยาที่ช่ำชองที่สุดในโลกไป มันยังเป็นสิ่งที่ทำให้เมืองหลวงของหมู่เกาะคาริบเบียน ชื่อมอนเซรัตต้องพินาศ และภูเขาไฟยังพ่นควันส่งสัญญาณคุกคามจนถึงทุกวันนี้ จากทั่วโลกภูเขาไฟรูปกรวยเหล่านี้กำลังเก็บสะสมระเบิด กกไว้และพ่นควัน รอจังหวะที่แมกมาข้างใต้เผาไหม้จนลาวาหลอมละลาย และระเบิด ไม่น่าเชื่อว่าสถิติการทำลายล้างและยอดคนตายที่ภูเขาไฟเหล่านั้นได้สร้างไว้ ยังแค่เบาๆเมื่อเทียบกับความรุนแรงที่โลกลาวาเตรียมไว้คอยท่าเรา และตอนนี้เรามาที่3ระเบิดใหญ่จากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกที่รออยู่ในอนาคต Supervolcano Megathrust Earthquake และเมกาสึนามิ ในวันหลังคริสต์มาสปี 2004 โลกสูญเซไปกับหนึ่งในภัยธรรมชาติที่รุนแรงที่สุด สึนามิครั้งใหญ่ แล้วสาเหตุของการทำลายล้างล่ะ แผ่นดินไหวที่ทรงพลังที่สุดบนโลก Megathrust Earthquake ลึกลงไปในมหาสมุทรอินเดีย มันฆ่าชีวิตมนุษย์ไปกว่า 200,000 คน แต่ถ้า Megathrust เกิดขึ้นใกล้กับพื้นผิวมากขึ้น ตัวเลขก็จะยิ่งสูงยิ่งขึ้น Megathrust Earthquake เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งในเพลทของโลกถอนออกหรือแทรกข้างใต้เพลทอีกอัน ถ้าเพลทที่กำลังสอดแทรกเกิดติดกับเพลทด้านบน แรงดันก่อตัวจนกระทั่งเพลทด้านล่างคลายออกอย่างรุนแรงและฉับพลัน และ Megathrust Earthquake จึงเกิดขึ้น เชื่อกันอย่างแพร่หลายว่ามันเป็นแผ่นดินไหวที่แรงที่สุดบนโลก โดยมักจะวัดค่าได้ 9 ริกเตอร์หรือมากกว่านั้น และถ้ามันจะเกิดขึ้นบนแผ่นดิน ในเขตประชากรล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
ลาวาเดือดๆที่ฮาวาย และภูเขาไฟระเบิดที่ปอมเปอี กลายเป็นปัญหาเล็กๆเลยครับ เมื่อเทียบกับ supervolcano megathrust earthquake และเมกาสึนามิ แต่คุณผู้ชมอาจยังไม่เคยทราบนะครับว่า Megathrust Earthquake ที่เกิดขึ้นบนบก จะทำลายอะไรบ้าง และที่ไหนจะเป็นที่ที่เสี่ยงที่สุด
และมันจะระเบิดตุ้มครั้งสุดท้ายเมื่อ 640,000 ปีก่อน อ้อ ขอต้อนรับกลับสู่โตเกียว เมืองที่ประชากรกว่า 12 ล้านคนอาศัยอยู่ในเขตรอยเลื่อน ผู้คนเรือนแสนตายในแผ่นดินไหวโตเกียวในปี 1923 รอยเลื่อนพ้นกำหนดที่จะเขยื้อนอีกครั้ง แมกมากำลังผลักเพลททะเลฟิลิปปินส์และเพลทแปซิฟิกข้างใต้เพลทยูเรเซีย เพลทแรกอยู่ใต้พื้นผิวราว 24 ไมล์ เรารู้มาว่ายอดของเพลททั้งหมดอยู่ลึกลงไปน้อยกว่า 3 ไมล์ นั่นทำให้ผู้เชี่ยวชาญเรียกโตเกียวว่า เมืองที่รอวันตาย โตเกียวจะราบเป็นหน้ากลองอย่างนั้นเหรอ การลงทัณฑ์ทางภูมิศาสตร์ของโตเกียวสามารถสร้างสึนามิขนาดมหึมา แต่ปรากฏว่าไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวที่ให้กำเนิดเมกาสึนามิ ภายใต้คลื่นนอกชายฝั่งที่งดงามของบิ๊กไอแลนด์ฮาวาย ไม่ไกลนัก มีเศษหินทับถมแผ่ออกไปหลายไมล์สู่ทะเล ชัดเจนว่าเศษหินไม่ได้ลาดลงไปทีละน้อย แต่ทว่าชิ้นส่วนของภูเขาไฟยักษ์มานาโลอาอาจจะทรุดตัวลงสู่ทะเลเมื่อสัก 10,000 ปีก่อน ก่อให้เกิดเมกาสึนามิที่สะท้อนกลับขึ้นเกาะ คลื่นที่มีความสูงราว1 ใน 3ของไมล์กวาดเข้าฝั่งและท่วมขังที่ระดับ 1,600 หลาบนปีกของภูเขาไฟ มันได้บดบังสึนามิของปี 2004 ห่างจากหน้าผาสูงชัน พบเศษหินใต้ทะเลมากขึ้น หลักฐานของแผ่นดินทลายครั้งใหญ่กว่า ตามหลักฐานนี่จะเกิดขึ้นทุกๆ 200,000 ปีหรือมากกว่านั้น จึงไม่มีอะไรให้วิตก มั้ง แต่ฮาวายไม่ใช่ที่เดียวที่ภูเขาไฟยักษ์กำลังแตกหักสึกกร่อนและลาดลงสู่ทะเลอย่างอันตราย นี่คือเกาะลาพาลมาในคานารีส ในปี 1949 ภูเขาไฟทางใต้บนเกาะได้ปะทุ และกระเทาะหินมหึมาออกจากซีกตะวันตกของภูเขาไฟ สุดท้ายปีกด้านนั้นได้เปิดทางเหวี่ยงหินที่มีพื้นที่ใหญ่กว่าปารีสถึง 3 เท่า และหนา 1 ไมล์เข้าสู่ทะเลแปซิฟิก เล็งตรงไปที่อเมริกาเหนือ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อภูเขาไฟบนลาพามาพังทลายลง นักวิทยาศาสตร์ได้ทำนายคลื่นที่ใหญ่กว่าคลื่นใดๆในยุคสมัยใหม่ ผลลัพธ์ของเมกาสึนามิคือคลื่นสูง 20 ชั้น กรีธาข้ามแอตแลนติกที่ความเร็วของเครื่องบินเจ็ต น้ำสูง 8 ชั้นสามารถทะลักเข้าสู่ชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐ ท่วมขังบอสตัน นิวยอร์ก และวอชิงตันดีซีอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะมุ่งลงจากฝั่งและไหลบ่าท่วมเกาะแคริบเบียน มันยากที่จะคาดคิดว่าโลกยังมีอะไรที่เลวร้ายกว่านี้ แต่มันมี และอาจสุกงอมได้ที่ ไม่มีผืนดินสงบ ดังเช่นที่นี่ ที่นี่ไกเซอร์ปะทุมากกว่าที่ใดๆในโลก นี่คืออุทยานแห่งชาติที่แรกของโลก เยลโลสโตน แต่จุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดของสหรัฐ ก็เป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่เหนือความคาดหมาย บางสิ่งที่ร้ายแรงและอาจนำอารยธรรมไปสู่จุดจบ นักธรณีวิทยาที่มาเยือนเยลโลสโตน เชื่อว่าภายใต้ความงดงามนี้มีความน่าสะพรึงกลัวแฝงอยู่ แต่หลายคนคาดเดาว่าเพราะไม่มียอดหรือปล่องภูเขาไฟปรากฏให้เห็น เยลโลสโตนไม่ได้แสดงภัยคุกคาม นั่นเป็นเพราะพวกเขามองเยลโลสโตนจากพื้นดิน ผละจากเยลโลสโตนมาที่ภาพดาวเทียม และบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวได้ปรากฏชัดแจ้ง เกือบทั้งหมดของอุทยานเป็นปากปล่องภูเขาไฟหรือคาลเดรา มีเส้นผ่าศูนย์กลางราวๆ 50 ไมล์ เยลโลสโตนเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางภูมิศาสตร์ที่หายากและน่ากลัวที่สุดบนโลก supervolcano มันปรากฏว่าเยลโลสโตนเช่นฮาวายเป็นจุดร้อน พร้อมกับเปลือกของแมกมาที่ไหลขึ้นมาจากแมนโท และเหมือนกับฮาวายเยลโลสโตนยังคงตื่นตัวในระดับหนึ่ง เชิญชมการแสดงแสงและเสียงของมัน แต่ต่างจากฮาวายเมื่อเยลโลสโตนระเบิด มันระเบิดจริงๆ แมกมาข้างใต้พื้นผิวเป็นเหตุให้เยลโลสโตนพ่นก๊าซ แผ่นดินที่นี่ขึ้นและลงครั้งละ 2-3 เมตร นักวิทยาศาสตร์ทำนายว่าวันหนึ่งลาวาที่กำลังนูนนี้จะระเบิดทะลุเปลือกโลกขึ้นมา คำถามคือเมื่อใด เยลโลสโตนจะระเบิดออกเหมือนตั้งเวลาเอาไว้ ทุกๆ 600,000 ปีหรือมากกว่า และมันจะระเบิดตุ้มครั้งสุดท้ายเมื่อ 640,000 ปีก่อน อ้อ การระเบิดครั้งสุดท้ายของ supervolcano เกิดในโทบาสุมาตราเมื่อ 74,000 ปีก่อน มันรุนแรงกว่าภูเขาไฟเฮเลนส์ถึง 5,000 เท่า และอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตบนโลกตลอดไป เถ้าถ่านมหาศาลถูกเหวี่ยงเข้าสู่บรรยากาศ จนมันบดบังพระอาทิตย์ ทุกๆแห่งในโลกอุณหภูมิจะพุ่งพรวด ก๊าซจะทำให้ฝนเป็นพิษ จนมันกลายเป็นกรดเข้มข้น พืชทั่วโลกอาจต้องเสื่อมสลาย มนุษย์อาจถึงขั้นใกล้สูญพันธุ์ จำนวนประชากรลดลงเหลือแค่ไม่กี่พัน และขาดความหลากหลายทางพันธุกรรม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเยลโลสโตนถึงคราว มนุษยชาติจะอยู่รอดหรือไม่ ไม่มีใครรู้จริงๆแต่ข่าวดีก็คือแม้มนุษยชาติจะสิ้นสูญ โลกจะยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจอยู่โดยชอบธรรม ศึกห้ำหั่นระหว่างทวีปจะดำเนินต่อไปอย่างไม่เสื่อมคลาย ต้องขอบคุณแรงผลักดันจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก เราจึงสามารถหมุนเวลาไปชำเลืองดูอนาคตได้ ถ้าทั้งหมดยังคงเคลื่อนไหวตามแบบแผนเราอาจได้เห็นแคลิฟอร์เนียแล่นเข้าสู่แปซิฟิก มหาสมุทรแปซิฟิกลดลงขณะที่แอตแลนติกใหญ่คับโลก แอฟริกาพุ่งขึ้นเหนือปิดตายเมดิเตอร์เรเนียน ทำให้บูธอิตาลียับย่น และส่งภูเขาทะยานขึ้นจากปารีสถึงอินเดีย ออสเตรเลียพุ่งเข้าใส่เอเชีย ทะเลแดงแบ่งแยกและกลายเป็นมหาสมุทรใหม่ ใหญ่เท่ากับแอตแลนติก เอเวอเรสต์จะสูงไปถึงไหน เอเวอเรสต์ยังคงเติบโตสูงขึ้นไป แต่นักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันจะเริ่มแตกกระจายเพราะน้ำหนักของตัวมันเอง ชัดเจนว่านี่คือโลกอันตรายที่เราอาศัยอยู่ ทั้งนี้เพราะกลไกแมกมา แต่สำหรับเรามันคือหายนะเหนือหายนะ ซึ่งเป็นแค่บางสิ่งสำหรับโลก โลกที่ขับเคลื่อนด้วยลาวา เป็นสิ่งมีชีวิตที่หายใจและเคลื่อนไหวตามอำเภอใจ เต็มไปด้วยความตึงเครียด และบีบคั้น มันเฝ้าค้นหาสันติและดุลยภาพท่ามกลางความขัดแย้งภายใน ภูเขาไฟระบายความร้อนภายใน แผ่นดินไหวคลายความตึงเครียดบนพื้นผิว ชีวิตอาจก่อเกิดจากลาวาบนแดนมหัศจรรย์ที่สร้างสรรค์โดยสิงห์อมควันใต้ทะเลยุคดึกดำบรรพ์ มันติดหนี้ความหลากหลายและความทนทาน ให้กับการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกที่ขับเคลื่อนทวีปให้แยกจากและผลักดันพวกมันกลับเข้าหากันอีกครั้ง ปราศจากลาวาโลกก็จะเย็นชืดเป็นเพียงหินดาดๆในอวกาศ ตรงกันข้ามมันให้พรเราด้วยมหาสมุทรและสร้างพื้นผิวโลกขึ้นใหม่ด้วยพื้นดินอุดมสมบูรณ์ อย่างที่เราไม่รู้ตัว มันขับเคลื่อน และกุมชะตาของเราไว้ในกำมืออย่างเดือดดาล
คุณผู้ชมครับ ใต้เปลือกโลกคือหินหลอมเหลว และแก่นโลก ซึ่งร้อนเป็นไฟ มาตั้งแต่ที่โลกถือกำเนิดขึ้น มันผลักให้ทวีปเคลื่อนที่ ดันให้ภูเขาสูงเสียดฟ้า และแหย่ให้ภูเขาไฟระเบิด ความหายนะใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ